สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวสวน <laughs> ต่างแดนแล้วก็อยู่ในไทยนะคะ วันนี้เพนจะพามาดูนะคะคะน้าที่เพนปลูกเอาไว้นะคะ ปลูกอยู่ที่ไหนอยู่ที่อเมริกานะคะ กางมุ้งให้อย่างดีทำไมถึงกาง เพราะว่าไม่งั้นแมลงค่ะ จะมีหนอนผีเสื้อจะมาเจาะกินหมดเลย พวกกะหล่ำคะน้าบรอกโคลีค่ะตระกูลนี้ชอบหมดเลย อันนี้คือคะน้านะคะเพนจะให้ดูอันนี้ยอดอวบๆนี่คะน้าก็คือเวลาเราตัดนะคะ เราก็จะแบบว่า เราก็จะตัดให้มันมีเหลือฝนต่อสักประมาณ สองสาม นิ้วประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ตัดยอดอวบไปเลย ไม่ตัดแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราจะให้มันมียอดใหม่นะคะ แตกออกมาอย่างนี้ข้างๆ เห็นไหมตรงนี้จะเห็นว่ามียอดใหม่ แตกออกมาหลายยอดเลย จากที่มันเกิดยอดเดียวใช่ไหมคะ ที่เราเด็ด ทีนี้เวลาเราตัดไปเนี่ย มันก็จะมียอดอ่อนๆ แตกออกมาข้างๆอย่างเงี้ย เราก็ตัดได้อีก ตัดได้อีกเอาไปกินนะคะ แล้วมันก็จะแตกยอดออกมาอีกเรื่อยๆ จะเห็นว่าจะมีหลายๆยอด อันนี้เราก็เก็บเกี่ยวได้ตลอด นี่ค่ะ คะน้านะคะ ก็ปลูกง่าย แล้วก็นี่เพนก็จะคุมไว้ เพราะว่าไม่ใช้สารเคมี ก็จะมีตาข่ายแบบนี้ ปิดไว้ไม่ให้ผีเสื้อมันมาวางไข่ ไม่งั้นมันก็จะแบบว่ามีหนอนมากินผักของเรา โอเค ใครชอบคะน้าบ้าง